นายอำเภอปราณบุรีมอบเกียรติบัตรเครือข่ายงดเหล้าคนหัวใจหินค่ะ ที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟปราณบุรี ตำบลปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายปรีดาสุขใจ นายอำเภอปราณบุรี เป็นประธานพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับเครือข่ายประชาคมงดเหล้าอำเภอปราณบุรี คนหัวใจหินจาก หก ตำบล นอกจากนี้ยังจัดให้มีการสัมมนาในหัวข้อเรื่อง ออกพรรษาลาเหล้าเข้าสู่ชีวิตใหม่ โดยมีนางอุบลวรรณคงสว่างผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคตะวันตก สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า นายชัยพรสินปริญญากำนันตำบลปราณบุรีและผู้จัดทำโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา นายวีรวุฒิกลมเกลี้ยงประธานชุมชนคนสู้เหล้าต้นแบบบ้านทุ่งสะท้อน ร่วมสัมมนาพร้อมด้วยเครือข่ายประชาคมงดเหล้าอำเภอปราณ ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่ อสม และองค์กรอิสระเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นายปรีดากล่าวว่ากิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา อยู่ในโครงการอำเภอบูรณาการป้องกันปัจจัยเสี่ยงสุขภาพ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำออกพรรษาลาเหล้าเข้าสู่ชีวิตใหม่ เพื่อหนุนเสริมนโยบายลดอบายมุขสร้างสุขให้สังคม กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะช่วยปรับพฤติกรรมและการปรับสภาพแวดล้อมงานเทศกาลประเพณีทุกแบบ และการปฏิบัติตามกฎหมายและป้องกันเด็กเยาวชนหน้าใหม่ โดยการทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษา การเปลี่ยนทัศนคติและการทำงานของผู้ใหญ่ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กเยาวชน ทั้งนี้การงดเหล้าเข้าพรรษาของชาวอำเภอปราณบุรี ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องจนได้ผู้เลิกเหล้าสามระดับ ได้แก่คนหัวใจเพชร คือผู้ที่เลิกเหล้าได้มากกว่าสามปี คนหัวใจเหล็ก คือผู้ที่เลิกเหล้าได้ไม่เกินสามปี และคนหัวใจหิน คือผู้ที่เลิกเหล้าได้ครบหนึ่งพรรษา และจะมีการขับเคลื่อนดำเนินกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่อง และขยายผลให้มีเครือข่ายผู้เลิกดื่มเหล้าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ผู้เลิกดื่มเหล้ามีสุขภาพที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น ลดปัญหาในครอบครัว สังคมและชุมชนลงได้ และที่สำคัญสามารถลดค่าใช้จ่ายจากการดื่มเหล้าลงได้ นางสาวอุบลวรรณผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคตะวันตกกล่าว เครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปัจจุบัน มีเครือข่ายที่เข้มแข็งมีศักยภาพที่สามารถดำเนินงานการขับเคลื่อน เชื่อมร้อยเครือข่ายเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและค่านิยมสอดคล้องกับบริบทพื้นที่ของแต่ละชุมชนในพื้นที่ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนบูรณาการทำงานร่วมกัน และค่านิยมสอดคล้องกับบริบทพื้นที่ของแต่ละชุมชนในพื้นที่ ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนบูรณาการทำงานร่วมกับคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระดับชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ในปัจจุบันมีนายอำเภอนักรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาต่อเนื่องทุกปี อีกทั้งได้รับความร่วมมือทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เกิดคนหัวใจหิน หัวใจเหล็ก หัวใจเพชร และชุมชนคนสู้เหล้างดเหล้าเข้าพรรษา ชุมชนแหล่งเรียนรู้คนสู้เหล้าต้นแบบเป็นต้น
นะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของงดเหล้าเข้าพรรษา